Salagadoola, menchikaboola, bibbidi bobbidi.
สวัสดีครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่รายการครัวระเบิดครับ วันนี้จะมาทำยำครับ นี่ครับวัตถุดิบที่เรามีวันนี้ครับผมมีไส้กรอกครับ มีวุ้นเส้น มีผงยำครับ มีมาม่า แล้วก็ ผักกาดครับผักกาดผักกาด
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการหั่นกะหล่ำปลีนะคะ เราต้องแบ่งครึ่งก่อนนะคะ
แต่ต้นคลิปเราเรียกว่าผักกาดไปนะครับ
ผักอะไรอย่างนี้ เป็กไส้ออกค่ะ
แปลว่าอะไรครับแปลภาษาใต้ด้วยครับ
อ๋อ เอาไส้ออกค่ะ เป็กไม่ได้เนาะ
ใช่
ระวังนิ้วอ่ะตอนนี้
มาหั่นลูกชิ้นกับ เดี๋ยวให้พันแกะลูกชิ้นกันนะคะ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูก
แต่ว่านี่มัน
ยัง
มึงเสียงได้
มาแทน ลืมเหรอ
ตอนนี้ครับพี่วุ้นเส้นขวานวุ้นเส้นนะครับ ขวานตัวเองครับ
ไปกินมันไม่สะอาด เป็นพยาธินอนเข้าโรงพยาบาลวันจันทร์เนี่ย แล้วก็ น้ำไม่เดือดไงดิ ปิดหม้อไปปิดหม้อ
นี่นะครับต้มน้ำฝาไม่ปิดครับไม่รู้เดือดกี่โมงครับ
ไม่ได้ติดแต่พูด้วยนะ ไม่พื้
ไปครับไปแล้ว ไงก็เกินว่ะ
อย่าเพิ่งเลย
3 นาทีอ่ะ
ไม่มึง
ก็ก่อได
โกได้
้
นี่หรอ
ทรมานกูตัดคลิปมากครับ
นี่ครับคำต่อไปรสชาติเป็นไงครับ
เปรี้ยวอ่ะ
อันนี้เปรี้ยวครับหม้อนี้เปรี้ยวครับ
เปรี้ยว
รสชาติของผักใครกินผักลองเลย
อร่อย
เสียบๆผักเลย
มาใครทำหม้อเติบเลยอ่ะ
อ้าวชิมผักรสชาติ
อร่อยดีนะ
เป็นไง
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
เย่
มันไม่สุกนะ
ครับเปลี่ยนฝาถ้วยครับ ไม่กลัว ถ้วย
ทำได้ปะ